สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆ วันนี้อิงอิงกำลังจะเดินไปที่ชายหาด ตรงนี้เขาเรียกว่าแหลมสนอ่อนนะคะ ก็จะมีต้นสนอ่อนเต็มไปหมดเลย ใช่ไหมลูก
มาดูกัน
ไปดูกัน นี่เรากำลังเดินไปที่หาดนะคะ
ร้อนจริงๆ มาเร็วค่ะ มาเร็วค่ะ ตาม
ไปค่ะ
ไปกันเถอะร้อนมากตอนนี้
ร้อนมากเลยใช่ไหมคะ
ไปเราไปอ่าน
นี่คือหญ้า แม่จำไม่ได้ว่ามันคือหญ้าอะไรนะ แต่ว่าเวลาลมพัดอ่ะ
วาง
หญ้าเนี้ย มันก็จะกลิ้งไปตามชายหาด เนี่ยมันจะกลิ้งไป ต้นของมันเห็นไหม ยังเห็นต้นของมันไหม อันนี้คือ นี่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันจะหลุด มันคมนิดนึงนะ เด็กต้องระวังเพราะว่าหญ้าเนี้ยมันจะคมมาก มันจะบาดมือ ออกเลยไหมแม่ทำให้ดู นี่ เนี่ยมันหลุดออกมาแบบนี้ใช่ไหม พอลมพัดมันก็จะกลิ้งไป มันจะกลิ้งไปตามลมเลย มันก็เหมือนเป็นตัวอะไรกลิ้งไปเรื่อยๆ นี่ไง
ค่ะ
มันคือหญ้าต้นหญ้า ไอ้ตรงนี้ก็เยอะแยะเลยเห็นไหมต้นเนี้ย เนี่ย ตรงนี้ก็เยอะเลยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม
นี่ต้นนี้ด้วย
เต็มเลย นี่อิงรู้ไหมพอเวลาหน้าที่มันลมแรงๆอะค่ะ ไอเนี้ยมันก็จะกลิ้งไปตามชายหาดเต็มไปหมดเลยค่ะ มันจะกลิ้งไปกลิ้งมาเหมือนลูกบอลเลย ต้องช่วงที่มันมีลมเนาะ อันนี้มันยังไม่มีลม มันก็เลยไม่กลิ้ง อ่า อันที่มันที่มันเหี่ยวเหี่ยวแล้วอะค่ะ มันจะกลิ้งได้ อันนี้มันยังไม่หลุดจากต้น มันก็เลยไม่กลิ้ง ถอย
เดี๋ยวหอยจะที่ต้นมา
ดูเห็นไหม เยอะเลยตรงนี้เพื่อนๆดูสิ นี่นี่ ต้นหญ้าเนี่ยที่แม่บอกเห็นไหม
เรามาเก็บกัน
ตรงนี้เต็มเลย
เดี๋ยวเราไปพัก
ทางนี้ก็เยอะเห็นไหม เยอะแยะเลย
อุ้ยตรงนี้ก็มี
ยิ่งถ้าช่วงที่ลมแรงช่วงเย็นๆบ่ายๆอะค่ะ
เพื่อนมาดู
เราก็จะเห็นต้นหญ้าไอเนี้ยมันก็จะกลิ้งไปเต็มหาดเลย
ที่ก้านมัน
อืม อ่า เพื่อนๆดูสิ นี่ต้นอะไร แม่ก็ไม่รู้จักนะว่าต้นอะไร แต่ว่าอันเนี้ยหนามมันจะแหลมมาก นี่ไง ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่รองเท้าแล้วเราเหยียบเข้าไปนะ มันจะเจ็บมากเลยค่ะ แต่ดอกมันจะสวยนะ
ต้นนี้มัน
ดอกมันเป็นสีเหลืองเนี่ยค่ะ
มันเป็นสีเหลือง
นี่เต็มไปหมดเลย
นี่สีเหลืองเหลือง
สีเหลืองๆก็คือดอกของมันไงลูก นี่เห็นไหม มันจะมีลูกเขียวๆเนี่ย ลูกเนี้ยมันเจ็บมากเลยนะ ถ้าเราไปโดนมันอะ เราเดินแล้วเราไม่ใส่รองเท้านะ เนี่ยมันจะทิ่มเพราะว่ามันมีหนาม เต็มเลย เนี่ยตามหาด ไปเราเดินมาดูที่ทะเลกันค่ะ นี่อิงเอาผ้าอ้อมพันแขนไว้นะคะ เพราะว่ามันร้อนมากเลย อากาศมันร้อนมาก ไม่ได้เอาเสื้อ
อุ้ย
แขนยาวมา
นั่
ร้อนไหม
ต้นอะไรทะเล
ไหน ผักบุ้งทะเลค่ะ
เอาเอาเรา
มันคือผักบุ้งทะเล เห็นไหม เต็มชายหาดเลย นี่ไง เยอะเลย
เราเดินไปหาดอกไม้
ดอกมันเป็นสีม่วงใช่ไหม
นั่นเห็นไหม เราไปหาดอกไม้สีม่วงอันนั้นกันที่ไม่เหี่ยว
ใช่ มันคือผักบุ้งทะเล ดอกมันจะเป็นสีม่วง
ใช่นะ เจอแล้วหนูแม่เด็ก
อิงอิงเห็นเกาะหนูเกาะแมวไหม นู่นที่ทะเล เห็นไหม เกาะหนูเกาะแมว นู่นไงที่ทะเล ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลสงขลานะคะ อยู่ตรงบริเวณแหลมสนอ่อน ป๊าป๊ามาถ่ายรูป ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วนะ ประมาณสิบโมงค่ะ อากาศก็เลยร้อนนิดนึง
เราไม่มาถึง
แดดค่อนข้างดีเลยค่ะ
ผักบุ้งทะเลตรงนี้มีผักบุ้งทะเล
ดูชายหาดสีขาว สวยไหม ชายหาดสวยนะ สีขาวเลย
มีแต่หลุม
สะอาดด้วย มา ถอดแว่นก่อนใช่ไหม
ใช่ มันใกล้จะไม่ร้อนแล้ว แม่ถือถือถือข้างหลังได้ไหมสวยค่ะ
<laughs> ร้อนมากเลยค่ะ
ไว กิ้งด้วยเลย
แดดร้อน
ด้วยแล้วกิ้งนะครับ อืม เด็กกินชาหนูเจ้า แม่แม่
<laughs> ดูหน้าดิ เหงื่อเต็มหน้าหมดแล้ว <laughs> เจอแล้วค่ะ
แป้มือคัน
เจ้าเอ๋ <laughs> มันคืออะไรคะลูกอ่านสิ อ่า นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่คือต้นของมันนะ เขาเรียกอะไรไม่รู้ มีเพื่อนคนไหนรู้ บอกหน่อยนะ อ่ะ อิงหยิบไป นี่นะคะ เม็ดของมัน อ่า นี่ <laughs> บ๊ายบาย
เนี่ยนะกลับบ้านก่อน
ขอกลับบ้านก่อนเนาะ อิงเหนื่อยแล้ว
ป้าทิ้งทิ้งอำละ ไม่ใช่ใบยละ